1 โคโนเจ็ตดากอน ยูนิตร่างอวตารตัวแรกของ Chrono Shindou มี nation เป็นดาร์คโซเผ่าเกียร์ดากอน และมีพลังที่สามารถอัญเชิญยูนิตจากอนาคตได้ 2 โคโนดากอนเนตเตด G unit ร่างอวตารที่มีความสามารถในการย้อนเวลากลับมาสู่ร่างต้นได้ เปิดตัวครั้งแรกในแวนการ์ดจีซีซั่นที่ 1 3 โคโนดัน ยูนิตตัวเริ่มที่ได้มาจากการชนะอีบุกิ ได้ใช้ยูนิตตัวนี้ครั้งแรกในแวนการ์ดจีซีซั่นที่ 2 อันดับที่ 4 โคโนดากอนเกียร์กูวียูนิต G ร่างสุดยอดที่มีความสามารถในการดึงพลังยูนิตจากอนาคตได้มากถึง 2 ยูนิตด้วยกัน อันดับที่ 5 โคโนเจ็ตดากอนจียูนิต Power Up จากโคโนเจ็ตดากอนเป็นยูนิตที่โผล่มาในภาค G-Next มีความสามารถในการ Time Leap ยูนิตได้ อันดับที่ 6 โคโนดัน G ยูนิตตัวเริ่มที่ใช้ในแวนการ์ด G-Next มีรูปร่างเหมือนโคโนดัน แต่มีความสามารถที่ต่างกัน อันดับที่ 7 โคโนดัน Z ยูนิตที่เปรียบเสมือนเป็น Chrono Shindou จะเป็นร่างแรกที่นำไปสู่ร่างพัฒนาคือโคโนเจ็ตดากอน Z อันดับที่ 8 โคโนเจ็ตดากอน Z เป็นร่างสุดยอดของโคโนเจ็ตที่มีความสามารถของโคโนเจ็ตดากอนและโคโนเจ็ตดากอนจีรวมกัน